เราไปทะเลอ่ะก็บอกว่าก็ตามสถานที่แหละก็มันก็สมเหตุสมผลนะอยู่ทะเลก็ใส่ชุดเล่นน้ำ
คือฮานะแบบคอมเมนต์สนั่นเลย
<laughs> ก็อ่าช่วงนี้ไปทะเลบ่อยบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนแบบพอไปแล้วมันได้เติม energy กลับมามั้งแล้วโบเป็นคนชอบทะเลชอบน้ำชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เลยแบบมีการไปบ่อยเพราะฉะนั้นก็แต่ละครั้งที่ไปมันก็เปลี่ยนชุดเดี๋ยวชุดซ้ำ <laughs> มันก็อาจจะเห็นตรงนี้เยอะหน่อยบวกบวกกับโบว่าอ่าน่าโบน่าจะอยู่ในจุดที่พึงพอใจกับตัวเองที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเอ่อหุ่นรูปร่างอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็รู้สึกว่าแบบน่าจะสบายใจแล้วก็ค่อนข้างแบบมั่นใจในตัวเองจนในระดับหนึ่ง
ไป ไปแต่ละทริปนี่เอาไปกี่ชุดคะ
โอ้ <laughs> เชื่อไหมใส่ไม่หมด <laughs>
เอาไปเยอะเลย
เอาไปเผื่อเผื่อแบบเออสถานที่เพราะว่าจริงๆโบดูตามสถานที่ด้วยค่ะบางอันที่จะเป็นตัวเล็กตัวจิ๋วอย่างเงี้ยจะค่อนข้างถ่ายในที่ private แต่ว่าตัวพวก one piece อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมันดูมันดูมิดชิดกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูตามสถานที่เอาเอาไปเผื่อเผื่อ
ช่วงนี้เที่ยวบ่อยไหมคะ
เที่ยวเยอะไหมเที่ยวเยอะเพราะว่าอ่ะแต่ช่วงนี้น่าจะต้องซาแล้วล่ะเพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วค่ะช่วงที่แบบมันอากาศมันได้ก็ไป
ชุดล่าล่าสุดชุดในสายฝนก็มา
เอาจริงๆมันไม่ได้ plan คือโบก็จะแบบเวลาไปเที่ยวจะมี ref ไว้ว่าจะถ่ายอยากได้ประมาณไหนบรรยากาศประมาณไหนซึ่ง ref ไม่ได้ใช้เลยเพราะดันเจอฝนอันนั้นคือ unplanned ไม่ได้ plan ก็เลยคิดว่าโอเคเอายังไงดีเพราะว่าตอนนั้นเหมือนคลื่นมันเยอะพี่เขาก็เลยไปจอดริมฝั่งเพราะว่ากลัวคนในเรือเขาเมาเรืออะไรเงี้ยก็เลยจอดระหว่างจอดก็แบบไปเล่นน้ำพอเล่นน้ำปุ๊บพี่ที่เขามีกล้องไปด้วยเขาก็เลยเออไหนๆก็เล่นน้ำแล้วก็ขอเลยละกันมันก็เลยได้รูปนั้นออกมาเป็นแบบความไม่ตั้งใจแต่ออกมาดีมั้ง
โบถามถึงหัวใจหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อ่าโอเคค่ะโอเคเพราะว่าเหมือนแบบเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้เยอะด้วยแล้วก็โบได้ explore ได้เที่ยวไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนหลายๆอย่างที่เราได้มีเวลาทำมากขึ้นแล้วเราได้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าเอออันนี้คือสิ่งที่อยากทำก็ทำไปอะไร
แล้วโสดมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมมันโสดนานแล้วนะโบ
โบไม่ซีเลยนะเรื่องเรื่องการที่จะแบบต้องโสดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเราได้ใช้เวลาแคร์ตัวเองเต็มที่เหมือนใส่ใจตัวเองเต็มที่แล้วก็แบบได้ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำจริงๆอะค่ะมันเหมือนมันเป็นเวลาที่เราได้ list up ใหม่ checklist ใหม่เหมือนกันโอเคหนึ่งสองสามอะไรมาก่อนมาหลังเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้าง concentrate กับตัวเองมากๆ
ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ พอโสดมีแต่ยังไง
มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโบว่าโบไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องการสิ่งสิ่งนั้นตอนนี้มันเหมือนแบบความสบายใจของโบตอนนี้ก็คือแบบเนี่ยการได้แบบมาอยู่กับเพื่อนๆหรือการได้อะแม้กระทั่งไปปฏิบัติธรรมเรียนธรรมของโบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่องเที่ยวเพราะรู้สึกว่าอิสระที่ได้ตอนนี้มันมันเหมือนเราเอาตัวเองเป็นเป็นหลักมากมากขึ้นมากกว่า
ตอนนี้ก็เที่ยวไปก่อน
เที่ยวไปก่อน enjoy life แล้วก็ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าอยากทำอยากทำอะไรตอนนี้ก็ทำไปให้เต็มที่อะค่ะ
อ่ะ